สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักนะครับผมแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ชายใหญ่ด้วยเช่นกันนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับผม สำหรับคลิปนี้เรามาดูนะครับ เออ นี่นะครับรุ่นสิบกล้องคู่นะครับ ของ เซแม็ก เอ็ม เอฟ Equipment นะครับกับชายใหญ่นะครับนี่นะครับ เติมน้ำมันครับ กดงานโครงการครับ สองพันห้าร้อย คิว เติมกันแบบนี้ไปเลยครับโอ้ย จันนุเสียเหงื่อเนื่องจากการทำงานนะครับต้องโดบซะหน่อยครับ ผมมีปั๊มนี่อยู่ ผมเอาปั๊มโดดลง เอาลงเพื่อถ่ายพังหมด เอ็ม เอฟ Equipment นะครับ กล้องคู่ครับ แม่ มวยถูกคู่จริงๆครับ สูสีครับสูสี วัดกันที่เหลี่ยมคนขุดแล้วครับผม สติปัญญาไหวพริบนะครับ ถือว่าสองคนนี้เข้าขากันดีนะครับ ดูหน้างานกันหน่อยครับ เดี๋ยวเราจะไปทางที่แมคโครลงมาดีกว่า สภาพสองคันนี้ของผม แปดพัน นะครับ ของเซแม็กอยู่มัน ห้าหกพัน นะครับ สูสีครับสูสีนะครับ โอ้สงสัยน้ำจะออกอีกแล้วนี่ อู้ น้ำออกแน่นอนครับท่านผู้ชมครับนี่ ไปดูกันดีกว่า โอ้ หอบเลยแล้วครับ โถ นี่นะครับ ดูเหลี่ยมการดึง slope นะครับ จันนุปะทะจันก๋อยครับ หอบเลยผม นี่ชั้นนี้นะเป็นลูกรังอยู่นะนี่ โอ้ดูการเข้ามุมครับ เปี้ย โอ้ ลูกนี้น่าจะประมาณ สองพันห้าร้อย คิวนะครับ ยังไม่ได้ดูแบบเลยผม ขุดแป๊บเดียวครับน้ำออกแล้วครับน้ำซึมแล้วเนาะ นี่เจ๋วจริงๆครับ งานขนาดนี้ พรุ่งนี้ครึ่งวันครับจบครับพรุ่งนี้ครึ่งวัน นะครับ มันจะเสียเวลาตรงที่ นี่นะครับ ฝั่งครับ เขาให้โอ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 ้ ทิ้งฝั่งน้อยครับเห็นไหมฝั่งนิดเดียวเองครับ ที่เหลือทอยไปฝั่งนู้นทั้งหมดเลยนะครับ ไว้เพื่อเป็นที่ อยู่อาศัยครับปลูกอาคารโรงเรือนนะครับ เป็นโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่อะไรประมาณนั้นนะครับ เจ๋วจริงๆ ลูกขนาดนี้ใช้เวลาขุดประมาณสามวันครับสามวัน ถ้าขุดขึ้นฝั่งอ้อม เท่ากันทั้งทุกฝั่งนี่สองวันก็จบครับ แต่นี่ไอ้ทอยดินนี่ที่เหลือทั้งหมดนะไปนู่นทั้งหมดเลยครับ แล้วเกลี่ยได้เสมอครับ เต็มนู่นแหละครับ จานโนเติมเสร็จละ นู่นนะครับ ไปนู่นแล้ว มากับไม่ทันครับ เติมน้ำมันเสร็จนี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผม บรรเลงต่อเลยครับ โอ้นะ โอ้เจ๋วจริงๆ หลังจากที่เราเติมน้ำมันหมดไปสองถังแล้วนะครับแล้วก็เอาถังไปลงไว้ข้างล่างแล้วก็ถ่ายน้ำมันจากบนรถลงไปนะครับ เพราะว่า เอาลงบ่อยๆเดี๋ยวฝาท้ายมันจะพังนะครับ ใส่ปั๊มตัวนี้นะครับ แน่นอนครับ ดูครับท่านผู้ชม แยกกันแทบไม่ออกนะครับ ว่าคันไหนชั่วโมงน้อยชั่วโมงเยอะกว่ากันนะครับ สูสีนะครับ อยู่ที่การทำงานครับ พอดีคันนี้ที่ผมไปซื้อมานี่เขา ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยได้บุกงานสักเท่าไหร่นะครับทำงานตัวเองเป็นส่วนใหญ่นะครับ เนี่ยมันเลยดูค่อนข้าง ยังสดๆหน่อยนะครับ มาอยู่กับผมนี่ย้ายทุกวัน โอ้ไปนู่นแล้วครับ เอออย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน เติมน้ำมันเสร็จก็ ลุยงานกันต่อเลยครับ เรามาดูกันครับ พลังรุ่นสิบกล้องคู่นะครับ เนี่ย ครั้งแรกผมว่าจะเอา รถหกล้อมาทอยไส้ในออกนะครับ เราทำไปแล้วมัน ไม่ได้แน่ๆครับเพราะว่าไส้ในเนี่ยมัน มันเปียกครับ แค่กระบะตายเลยครับ เดี๋ยวจะตักตรงนี้ใส่รถดำไปแล้วก็เอาตรงนี้มาแทนนั้นก็เปลืองรถดำเปล่าๆเนาะเปลืองค่ารถดำนะครับ ก็เลยเอา เอาไมโครทอยไปเลย ไม่ต้องจ่ายรถดำครับเงินเหลือของเราเต็มๆครับ เอ้ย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  อย่าชนกันนะเว้ย ไอ้ไฟท้ายขาดหลอดหนึ่งครับ วิบวับวิบวับ แต่เป็น เอช เอ็ม ตัวใหม่นี่ ไม่มีไม่มีไฟท้ายนะครับ ตัดไฟท้ายออกตัด ปั๊มดูดน้ำมันเชื้อเพลิงออกแล้วก็เบาะลมนะครับแล้วก็ตัว sub control นะครับ ไฟท้ายนี่ตัดออกผมไม่ว่าอะไรหรอกเนาะ ตัดไปเถอะ ตัดไฟท้ายตัดตัว sub control นะไม่จำเป็นนะครับ sub control สายเยอะทำให้ มีโอกาสเกิดการแตกรั่วซึมได้ง่ายนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ครับ เพราะโดยส่วนใหญ่ขาโกเบนี่ถนัดสวิงซ้ายขวากันอยู่แล้วครับ แต่ปั๊มดูดน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยผมว่าจำเป็นอยู่นะเพราะใช้ได้เลยแหละ คล่องสะดวกนะครับไม่ต้องยกถังเติมนะครับ อย่างผมก็ต้องไม่ยกถังเติมก็ต้องมีปั๊ม มาอีกตัวหนึ่งนะครับไว้ดูดนะครับมันก็การเก็บรักษาแบบมันก็ยากนะครับสู้ตัวนี้เก็บมันติดตั้งอยู่ที่รถเลยก็ เอาสาย จุ่มลงในถังก็กดสวิตช์นะครับแค่นั้นเองนะครับจบข่าวครับ ช่วงนี้ก็ เหนื่อยๆหน่อยครับเพราะวิ่งหลายที่นะครับรถแต่ละคันอยู่ห่างกันนะครับ ตอนนี้คันสองร้อยนี่ก็อยู่ที่ ตำบล อะไรนะ หนองสังนะครับ อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ อีกคันหนึ่งก็อยู่ที่ ตำบลบ้านสิงห์นะครับอำเภอชำนิ อีกคันก็อยู่ตำบลช่อปากาอำเภอชำนินะครับ อีกคันหนึ่งอยู่ไหนนะอยู่ ที่ ตำบลหนองสโหนอำเภอนางรองนะครับนะอยู่คนละที่นะครับ ต้องตื่นแต่เช้าครับ ตื่นเช้าได้เงินละได้งานหลายครับผมตื่นสายได้งานน้อยนะครับ ทำไหมครับไม่ต้องกลัวเหนื่อยครับ ความเหนื่อยกับความจนมันต่างกันครับท่านผู้ชมนะครับ เหนื่อยนี่ นอนพักนะครับมันก็หายเหนื่อยครับ นอนพักสามสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงก็หายเหนื่อยแล้วครับผม แต่ความจนนี่นะครับ ตื่นขึ้นมาก็ยังจนเหมือนเดิมนะครับถ้าไม่กระตือรือร้นไม่ขวนขวายไม่ทะเยอทะยานนะครับ ไม่ขยันหมั่นเพียรนะครับ แต่ต้องทำ ในที่ถูกที่ควรด้วยนะครับทำให้มันไม่ผิดกฎหมายนะครับ ไม่ได้ไป ฉ้อโกงใครไม่ได้กรรโชกทรัพย์ใครนะครับไม่ได้ไป เอารัดเอาเปรียบใครไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับ ทรัพย์สินที่เราได้มานะครับด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ทำงานเอาครับด้วยสองมือสองเท้าด้วยแรงด้วยสติปัญญาของเรานะครับ จงภูมิใจเถิดครับ ถึงไม่ได้ร่ำรวยอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ แค่เรา ได้กินได้ใช้มีเก็บบ้างนะครับ ครอบครัวอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา พ่อแม่ลูกนะครับปู่ย่าตายายนะครับได้คิด เห็นกันนะครับคิดถึงกันก็ได้หากันนะครับเจ็บป่วยได้ดูแลรักษากัน อันนี้ผมว่าก็โอเคแล้วนะครับ สำหรับผมนะครับ ผมจากเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับที่ ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับเมื่อก่อนเนาะ ไต่เต้ามาจนถึงวันนี้ได้นะครับผมก็พอใจแล้วครับ อ่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านแล้วกันนะครับผมสู้กันต่อไปครับ ไว้ยังไงคลิปนี้ผมก็คงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับผมผมจะต้องเดินทางไปอีกครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมโชคดีมีความสุขทุกท่านครับผมสวัสดีครับ